สวัสดีครับ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังพอดีว่าเผอิญว่าผมไปเห็นไปเห็นอยู่คำหนึ่งโรงพยาบาลเนี่ยเขาไปออกเอกสารให้กับผู้ประสบภัยพอเอกสารให้กับผู้ประสบภัยแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาไปเขียนอยู่คำหนึ่งครับคำว่าเอกสารแจ้งยอดค่ารักษาพยาบาลฉบับนี้ไม่ใช่ใบเสร็จโรงพยาบาลได้ตั้งเบิกสิทธิประกันสังคมให้ท่านแล้วไม่สามารถนำไปเบิกได้อีกมันเป็นเรื่องที่เอ่อสระเอลอลิงวอแหวนรอเรือไม้โทสะอายอยักษ์มากๆทำไมผมถึงบอกว่าเรื่องเป็นเรื่องจุดๆมากทีนี้โรงพยาบาลเนี่ยคุณไม่ฉลาดหรือคุณฉลาดน้อยถ้าพูดกันตรงๆกฎหมายไม่ได้ห้ามเขาไปเบิกนะแต่คุณกำลังห้ามให้เขาไปเบิกคุณมีสิทธิ์อะไรที่คุณไปห้ามเขาเบิกคุณดูแนวคำพิพากษาศาลฎีกาแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยพูดชัดเจนครับว่าสิทธิที่โจทก์จะได้รับประโยชน์จากค่าบริการทางการแพทย์จากจำเลยเป็นสิทธิตามพระราชบัญญัติประกันสังคมโจทก์ต้องเสียเบี้ยประกันสังคมส่งเงินเข้ากองทุนไม่มีบทบัญญัติตัดสิทธิ์ไม่ให้ได้รับเงินตามกฎหมายหรือประโยชน์ทดแทนหรือตายอันเนื่องจากการทำงานไม่ใช่เป็นการเปิดช่องให้มีการมุ่งแสวงหากำไรจากสิทธิที่เกิดขึ้นตามกฎหมายโจทก์จึงใช้สิทธิ์ได้ประโยชน์ทดแทนก็คือหมายความว่าแม้ประโยชน์ตรงนี้คุณจะใช้สิทธิ์เบิกประกันสังคมไปแล้วแต่คุณก็ยังมีสิทธิ์เบิกได้อีกเขาเรียกสิทธิ์สองอย่างไม่ใช่สิทธิ์ซับซ้อนและก็ไม่ใช่การแสวงหาประโยชน์เขาเรียกสิทธิ์เฉพาะตัวที่มีอยู่ไม่ควรทำแบบนี้เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูถ้าดูอยู่หรือใครแชร์ไปก็เนี่ยแชร์ไปให้มันถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขาอะถ้าเขาเห็นเอกสารเขาคงรู้ว่าเป็นโรงพยาบาลเขาอะทำคดีมาเนี่ยทั้งคำชี้ขาดทั้งคำพิพากษาเนี่ยต่างบอกหมดเลยครับสิทธิประกันสังคมสิทธิบัตรทองสิทธิประกันชีวิตที่ผู้เสียหายเอาไปใช้ส่วนตัวเนี่ยแล้วสามารถเอามาเรียกค่าเสียหายได้แม้จะไม่ได้เป็นผู้ชำระเองผมยืนยัน